มาปีที่แล้วจักมวนจักเซล <laughs> เนี่ย ป๊าดไข่นี่ไหม พี่น้องค่ะ เนี่ย ไข่บักใหญ่ ป๊าด นี่ก็ มีแฝดสยามไหมพวกเนี้ยมือกำก็สิบ่ได้ ใหญ่กว่าหมูเลยเบิ่ง ต่างหมูหลาย บักเอฟเลยจ้ะ สวัสดีค่ะโอ้ยไงแมงมุม พามาจอบเบิ้งเห็ดเพิงอีกแล้วค่ะเพราะว่าฝนตกเนาะ ฝนตกมือเขาไปเก็บเห็ดเหลืองนะ โอ้ยตื่นนั่น ตาก็บ่อยู่เป็นสุขดอก ตื่นนั่น หน่วยมากกันอหย่างก็ละมักสน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจอกับยายตาพาเลาะ Channel อีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่น้ำได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเดินป่าเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมา ถ้าเห็นแล้วสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่แม่นหยังดอก ยายตานั่นเป็นคน ตาสิกลิกซ้อนร้อน เว้าไปนำข่อยก็บ่เบิ่งกล้องหมู่เจ้าหั่นน่ะข่อยก็บ่เบิ่งหมู่เจ้าหมู่เจ้าสิว่าเฮ้ยแม่ย่านี่ ตาก็บ่เบิ่งตัวข่อยพะสิว่า มาค่ะมามันที่ของต่อเนาะ เห็นเห็ดแล้วสิให้เบิ่งจ้า พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ พามาจอบเห็ดไข่แม่มดค่ะ โอ้ยอันนี้แตกแล้วว่าเอา สลับเห็นพะเยาะอยู่ทางใดวะงั้น เห็นพะเยาะอยู่ทางใด นี่เด็ก โอ้ยไข่น้อย ไข่น้อยสิว่ามีใจค่ะหาต้องเอา อืมไข่นี่ใหญ่ค่ะ อืม ไข่นี่แม่ นี่ค่ะ นี่ บานสิบ่ทันได้ออกออกแล้วห้องสิบ่ทันได้หลายค่ะโอ้คุณไข่หนึ่ง คุณไข่หนึ่งโอ้ย นี่ค่ะ ไข่บักใหญ่ ไข่บักใหญ่ค่ะ นี่นี่กำลังขึ้น ย่างกายแล้วเด้ บ่เห็น เอออันนี้น้อยอยู่ ไม่ลุ้นจะมาเก็บ อืมอืม อุ๊ยไข่ในแตกแล้ว กำลังองลงเอ็งเลงขึ้นจากดินพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วเหลียวเห็นแวบๆอยู่ทางไหนบ้างอัน เหลียวเห็นแวบๆอุ้ยคือแตก อุ้ยไข่บักใหญ่สิได้หังแตก แตกละโอ้ยนี่สองอันนึง โอ้บ่จับภาพ ไม่จับภาพ กันแตกเราไปแล้วมันเละใส่กระตาพี่น้องค่ะ เละใส่กระตาเรา ที่มาเก็บปีกายนี่เด้อค่ะเด้อ โอ้ยแตกซ้ำโอ้ยไข่บักไง สิได้เลย เอาเนี่ยนึง นี่ไข่นี่ กำลังตุ่มมุงติงมิงอ๋อ ตุงติงคิงเลย นี่ไข่นี่ อุ้ย อันนี้แตกจอย โอ้ยอันนี้ก็แตก อันนี้ก็แตก ใช่ละเดี๋ยวมาเห็นยี่ใส่ว่าหันนี้ตุกคู่มันแมนมัน อุ้ยแมนหลี ตุจีค่อยขอนะ ไข่นี้เจ้าไปกินไข่แตกไป เจ้าไปกินไข่แตกนะจุจีนะ ใช่ละ เดี๋ยวเห็นตั้งไหนอีกว่าหัน มันแตก มันแตกเลยพี่น้องค่ะ นี่มองหนึ่ง เด่นตุ้งนี่แมนบ่ อุ้ยแมนพูน่ะพูน่ะอุ้ย นี่ แม่นซ้ำตัวตะของ ตัวตะของ ตัวเต็ง อันนี้บ่ได้ตัวโอ้ย ขอโทษน้อยๆ ใช่ละ เห็ดตู้คูอยู่ตรงไหน คันดินตูนขึ้นมาแล้วแม่นรถ ปานเห็ดละโงกเนาะ เนี่ย ปานเห็ดละโงก ไข่อุลูอิลี่อยู่ นะ นี่ค่ะ นี่ถ้าเขาเทามาแล้วนี่ ถ้าเทามาแล้วสิเป็นลักษณะนี้ค่ะ แตกขึ้นมานี่ เหม็นเหม็นเด้อนี่ เบิ่งแมงวัน เหม็นเป็นตะนายเด้อค่ะคันแตกมาแบบนี้เหรอ ไม่น่าเอา เก็บได้แต่ตอนน้อยๆค่ะเพราะว่า เออเฮาใจมัน ไปกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อกินหลักมันทั้งใน ฝรั่งเขาเจ้าก็เฮ็ด อันไส้สลัดเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเขาเจ้าก็เฮ็ดไส้สลัด กินหลักมันข้างในเจียวมันทางนอกก็ทาหน้าได้ค่ะ ทาหน้านะคะ มาปีที่แล้วจักมวนจักเซล <laughs> เนี่ย ป๊าดไข่นี่ไหม พี่น้องค่ะ เนี่ย ไข่บักใหญ่ ป๊าด มีบ่ มีแฝดสยามไหมพวกเนี้ยมือกำก็สิบ่ได้ ใหญ่กว่าหมูเลยเบิ่ง ต่างหมูหลาย บักเอฟเลยจ้ะ ก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อค่ะป้าโล่งๆค่ะ แต่เห็ดเผิงบ่ออกป้านี่สิออกเห็ดนี่แหละ ออกเห็ดนี่ละหลาย ปีกายนี่ ออกเห็ดอันนี้แหละเยอะ สุปีละโอ้ยดอกน้อย สุปีละออกหลายป้านี่เห็ด เอาถึงเป่ายุง เนี่ย ยุงตอมแขนเลยเป่ายุง ใส่โทรศัพท์ให้พี่น้องได้ยินซ้ำ อุ้ยเฮายางมาแล้วตัวนี้ มองนี่ เบิ่งเด้อค่ะ ได้หลายแล้วค่ะ สิลองยางเบิ่งต่อเนาะค่ะเนาะ มันต้องมีอีกละเพราะว่า มันกำลังขึ้นค่ะเดี๋ยวมือรุ่นพามา กลับมาจอบไม่ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะพากลับแล้วค่ะฝนลงเม็ดเนาะค่ะเนาะ ฝนลงเม็ดมือรุ่นจังมาไหมจ้าพอหอมปากหอมคออันนี้ค่ะมันไปผัด ใส่อันน่ะ ไอ้แครอทใส่อย่างกับพอเอาใจมาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปพาให้เบิ้งพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ